สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาทั้ง เจ็ด วันประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ว่าดวงชะตาของแต่ละวัน จะเป็นยังไงนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เลยนะคะ ก็ก่อนที่จะไปฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ การงานการงานของคนวันอาทิตย์ในเดือนนี้นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยนะคะ เดินทางสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ส่วนเรื่องการเงินการเงินให้ระมัดระวังเรื่องการสูญเสียทรัพย์นะคะ ทรัพย์สินของท่านอาจถูกขโมยได้นะ ส่วนเรื่อง ความรักความรักก็จะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับความรักของท่านนะคะ ความรักจะนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจนะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ การงานดีการเงินระวังเรื่องทรัพย์สินของท่านอาจสูญหายได้ แล้วก็ความรักความรักจะนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจมาสู่ตัวของของท่านเองนะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ การงานการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยค่ะ เดือนนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จในทุกทุกอย่างนะคะ หรือที่เราวางแผนเอาไว้นะ ส่วนเรื่องการเงินการเงินก็คือมีค่าใช้จ่ายในเดือนนี้มากมายมหาศาลเลย ยังไงก็ให้ควบคุมหรือว่ามีความยับยั้งชั่งใจในการจับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างมากเลยนะคะนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ส่วนเรื่องความรักความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ การงานดีการเงินให้ระมัดระวังเรื่องการสูญเสียทรัพย์แบบมีค่าใช้จ่ายเยอะมากๆในเดือนนี้สำหรับคนเกิดวันจันทร์ แล้ว ความรักอยู่ในเกณฑ์ดี แล้วก็ สุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันอังคารประจำเดือนสิงหาคมนะคะ การงานการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยนะคะนำมาสู่ความสำเร็จอย่างรุ่งเรืองนะ การเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเหมือนกันนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพ ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ในเดือนสิงหาคม คนเกิดวันอังคารให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุค่ะ การงานดี การเงินดี ความรักดี ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันอังคารประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันพุธประจำเดือนสิงหาคมนะคะ การงานการงาน ในที่ทำงานนะคะ จะมีเรื่องราวทำให้คนวันพุธเนี่ยมีความวิตกกังวล ไม่มีความสุขในที่ทำงานเลยนะ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินให้ระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอย และที่สำคัญทรัพย์สินของท่านอาจจะสูญหายได้นะ ส่วนเรื่องความรัก ความรักเป็นความรักดีๆมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันดีมากเลย ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ดวงชะตาคนวันพุธนะ การงาน การงานมีเรื่องให้วิตกกังวล ส่วนเรื่องการเงินก็ระมัดระวังการสูญเสียทรัพย์ ส่วนความรัก ความ อ่า ความรักแล้วก็สุขภาพอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันพุธประจำเดือนสิงหาคมค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ การงานการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ดำเนินงานได้อย่างเป็นปกตินะคะ แล้วก็มีความสำเร็จในทุกๆด้าน ส่วนเรื่องการเงินการเงินให้ระมัดระวังการถูกคดโกง การสูญเสียทรัพย์นะ ส่วนเรื่องความรักไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าใดนักสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ การงานดี การเงินระวังถูกโกง ส่วนเรื่องความรักก็เป็นความรักที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าใดนัก ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนสิงหาคมนะคะ เกิดวันศุกร์ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ การงานการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี บรรลุเป้าหมายไปในทางที่เราวาด วางแผนเอาไว้นะ ส่วนเรื่องการเงินการเงินเดือนนี้การจับจ่ายใช้สอยจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะติดขัด ส่วนเรื่องความรักความรักก็เป็นความรักดีๆค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังการวิตกกังวลนะคะ อาจจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้นะ การงานดี การเงิน ไม่ได้ดั่งใจสักเท่าใดนะ ความรักดีๆ แล้วก็สุขภาพก็ให้ให้ระมัดระวังการวิตกกังวลจนเกินกว่าเหตุนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ การงานการงานมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในที่ทำงาน ทำให้คนวันเสาร์ได้รับความเดือดร้อน เดือดร้อนกาย เดือดร้อนใจเลยนะคะ เดือนนี้คนวันเสาร์ให้พยายาม ปรับสมดุล ปรับอารมณ์นะคะ ให้รับมือกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นให้ได้นะ ส่วนเรื่องการเงินการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยพอสมควรค่ะ ความรักเป็นความรักดีๆ ส่วนสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยนะคะ การงานให้วิตกกังวลแต่เรื่องการงานนะคะ จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในที่ทำงาน การเงินดีความรักดีแล้วก็สุขภาพดีนะคะ ก็เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ การทำนายทั้ง เจ็ด วันนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปในต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ